ลิสต์ 5 เหรียญคริปโตที่ AI เลือกแล้วว่าอาจพุ่งแรงสวนตลาด สยามบล็อกเชน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทีมงานสยามบล็อกเชน เคยพาทุกท่านไปรู้จักกับ Minara AI ผู้ช่วยเทรดคริปโตที่มีศักยภาพเหนือกว่า AI ทั่วไปอย่าง ChatGPT พร้อมทั้งทำผลงานได้น่าประทับใจตลอดการทดสอบ 2 ครั้งที่ผ่านมา และในบทความนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่การทดสอบครั้งที่ 3 เพื่อพิสูจน์ว่า Minara AI จะยังคงรักษาความแม่นยำในการคาดการณ์ได้แม่นเหมือนเดิม หรือไม่โดยครั้งนี้เราได้ตั้งคำถามไปยัง Minara เกี่ยวกับโปรเจกต์คริปโตที่น่าจับตาและอาจพุ่งแรงสวนตลาด 5 เหรียญคริปโตที่ AI เลือกแล้วว่าอาจพุ่งแรงสวนตลาด 1 SNX Synthetix Network ราคาซื้อขายปัจจุบัน 0.82 ดอลลาร์ ราคาน่าเข้าซื้อ 0.83 ดอลลาร์ เน้นเข้าเร็ว 0.78 ดอลลาร์ รอราคาดีย่อ Stop Loss 0.74 ดอลลาร์ ความเสี่ยง 10%เป้าหมายราคา 0.95 ดอลลาร์ TP1 1.05 ดอลลาร์ TP2 1.15 ดอลลาร์ TP3 กลยุทธ์ TP1 ใน 1-2 สัปดาห์และ TP3 ใน 3-4 สัปดาห์ ทำไมถึงน่าสนใจ เพิ่งหลุดจากช่วงพักฐานนานหลายเดือนประกอบกับมีข่าวดีที่จะมีการทำ Perp DEX บนเชนของ Ethereum https://siamblockchain.com Ethereum E0 B8 84 E0 B8 B7 E0 B8 E0 B8 E0 B8 B0 E0 B9 84 E0 B8 A3 เป็นครั้งแรกของวงการ 2. HEMI Hemisphere Protocol ราคาซื้อขายปัจจุบัน 0.16 ดอลลาร์ ราคาน่าเข้าซื้อ 0 ดอลลาร์ 1650 17 รีบเข้า 0 ดอลลาร์ 1350 145 ราคาดีย่อ Stop Loss 0.125 ดอลลาร์ ความเสี่ยง 15%เป้าหมายราคา 0.2 ดอลลาร์ TP1 0.25 ดอลลาร์ TP2 0.3 ดอลลาร์ TP2 กลยุทธ์ รอย่อตัวในช่วง 2 อาทิตย์นี้ และจะเริ่มทำกำไรได้ในสัปดาห์ที่ 3-6 ทำไมถึงน่าสนใจ เป็นเหรียญน้องใหม่บน Binance https://www.binance.com/ ที่กำลังได้รับความสนใจจากนักเทรด Fluid Fluid Protocol ราคาซื้อขายปัจจุบัน 6.4 ดอลลาร์ ราคาน่าเข้าซื้อ 6 ดอลลาร์ 35 65 Stop Loss 6.15 ดอลลาร์ ความเสี่ยง 7%เป้าหมายราคา 7.2 ดอลลาร์ TP1 7.8 ดอลลาร์ TP2 8.5 ดอลลาร์ TP3 กลยุทธ์ TP1 ใน 2 สัปดาห์และ TP3 ใน 3 สัปดาห์ ทำไมถึงน่าสนใจ กราฟยังคงยืนเหนือแนวรับสำคัญ ขณะเดียวกันก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าสถาบันกำลังหันมาให้ความสนใจเพิ่มขึ้น ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเพิ่งเกิดเหตุการณ์สภาพคล่องขนาดมหาศาลสะท้อนผ่านไส้เทียนที่ระดับ 9.15 ดอลลาร์ พร้อมปริมาณการซื้อขายสูงถึง 394 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง 100 เท่า AVNT Avantis ราคาซื้อขายปัจจุบัน 2.07 ดอลลาร์ ราคาน่าเข้าซื้อ 2 ดอลลาร์ 022 Stop Loss 1.85 ดอลลาร์ ความเสี่ยง 12%เป้าหมายราคา 2.45 ดอลลาร์ TP1 2.80 ดอลลาร์ TP2 3.20 ดอลลาร์ TP3 กลยุทธ์ TP1 ใน 2 สัปดาห์และ TP2 ใน 3 สัปดาห์ ทำไมถึงน่าสนใจ เป็นโปรเจกต์ที่ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามกระแส Perp DEX Graph มีการย่อตัวแล้ว และตอนนี้มีแนวรับที่แข็งแกร่ง Infinit ราคาซื้อขายปัจจุบัน 0.098 ดอลลาร์ ราคาน่าเข้าซื้อ 0 ดอลลาร์ 09501 Stop Loss 0.085 ดอลลาร์ ความเสี่ยง 10%เป้าหมายราคา 0.125 ดอลลาร์ TP1 0.135 ดอลลาร์ TP2 0.15 ดอลลาร์ TP3 กลยุทธ์ TP1 ใน 1 สัปดาห์และ TP3 ใน 3 สัปดาห์ ทำไมถึงน่าสนใจ เป็นโปรเจกต์ที่มีสถาบันหนุนหลังและตอนนี้เหล่าเจ้ามือ smart money กำลังให้ความสนใจในการเก็บสะสม สถิติของ Minara ปัจจุบัน Minara AI ยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ในการทำนายราคาคริปโตระยะสั้น โดยมีความแม่นยำสูงถึง 90%สำเร็จ 10 ครั้งจาก 11 ครั้ง และมีโอกาสไปได้ถึง 100%หากนักลงทุนเลือกจุดขายที่เหมาะสม ตัวอย่างล่าสุดคือการวิเคราะห์เหรียญ STBA ซึ่งสามารถสร้างกำไรได้มากถึง 162%ภายในเวลาเพียง 1 สัปดาห์ถือเป็นการยืนยันศักยภาพของ AI ตัวนี้ในด้านการเก็งกำไรระยะสั้นอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามหากมองในมุมของการลงทุนมีความเสี่ยงสูง และผลตอบแทนที่ได้อาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังทุกการลงทุนมีความเสี่ยง และผู้ลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ บทความนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งาน Minara AI ในการทำนายราคาเหรียญคริปโตและไม่ถือเป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ลงทุนควรทำการศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ และตัดสินใจลงทุนด้วยความระมัดระวัง